สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ว่าจะมาปรึกษาเรื่องปัญหาผมบางอะค่ะ
ครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทรายค่ะ
โอเคครับวันนี้น้องทรายมาปรึกษาเรื่องผมบางนะครับเนาะ
ค่ะ
ผมบางนี่มีปัญหาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
น่าจะประมาณ อายุ10กว่าปี <chuckles> ใช่ค่ะ
10 กว่าปีเนาะตอนนี้น้องทรายอายุ24เนาะ
ใช่ค่ะ
24มีปัญหาเรื่องผมบางมีปัญหาด้านคุณพ่อคุณแม่หรือญาติฝั่งผู้ใหญ่ที่มีเป็นโรคผมบาง
ค่ะ มีแม่เป็นผมบางเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ผมบางเนาะแต่ว่าผมร่วงนี่ไม่ได้ร่วงเฉียบพลันเนาะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะก็ร่วงทุกวัน <chuckles>
เดี๋ยววันนี้หมอจะตรวจสุขภาพเส้นผมนะครับเนาะด้วยเครื่อง dermoscope นะครับเนาะจะดูว่าลักษณะของเส้นผมเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาดูกัน ถ้าดูเบื้องต้นแล้วของ น้องทรายนะครับเนาะ จะเห็นว่าเป็นผมที่มีรากเดียวหมดเลย
อืมค่ะ
เห็นไหมครับแต่ว่าจะมีผมเส้นเล็กๆๆๆๆเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมจะแคปให้ดู เรามาดูรูปจากการใช้เครื่อง dermoscope นะครับผม
ค่ะ
เบื้องต้นเราก็จะเห็นว่าเส้นปกติรากผมคนเราหนึ่งกอจะมีตั้งแต่1ถึง4เส้นถ้าดูผมของน้องทรายเนาะก็จะมีดู1กอส่วนใหญ่เป็น1หรือ2เส้นส่วนใหญ่เป็น1เส้นแทบทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
1 เส้น1เส้นแต่จะมี ผมเส้นเล็กๆที่มันไม่ขึ้น เพราะว่า
อืมค่ะ
ผมน้องทรายอาจจะยังสุขภาพไม่ดีและไม่ค่อยแข็งแรงซึ่งผมพวกนี้มันพร้อมจะหลุดร่วงได้เสมอการรักษาหมอจะแนะนำเป็นการกินวิตามิน
อืม
ควบคู่กับการทำ hair treatment จะทำให้ลดการหลุดร่วงของเส้นผมที่มันไม่แข็งแรงแล้วก็กระตุ้นให้เส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ยหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นครับ
ค่ะ